กลับมาแล้วกับภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดง เรื่องนี้ไปดูภัยเงียบ มาตอนง่วงง่วง
ผมร้อยตำรวจตรีสุใจสำรันพันธ์ รองสารวัตรงานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ หญิงสาวสองคนปฏิบัติงาน ในเคาน์เตอร์ออฟฟิศ ช่วงปฏิบัติงานได้เผลอหลับไปทั้งสองคน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงพนักงานนั่งเคาน์เตอร์ประจำอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับพร้อมใจกันหลับคนขวาเนี่ยนะครับเอาจริงเอาจังมากถึงก็เอาหมอนมาหนุนโอ้โหจริงจังเหลือเกินเมื่อคืนน้องไปทำอะไรกันมาครับเนี่ยถึงได้ตั้งอกตั้งใจหลับกันขนาดเนี้ย
หนูดูซีรีส์ดึกไปหน่อยค่ะ พระเอกหล่อหล่อนี่กำลังฝันถึงพระเอกอยู่นะเนี่ย
ระหว่างที่กำลังฝันถึงพระเอกพระเอกตัวจริงก็มาล่ะครับ เฮ้ย แต่ท่าทางแกไม่ค่อยเหมือนพระเอกเลยเฮ้ยโจรนี่หว่า พอโจรมาถึงกับงงเลยครับ เฮ้ยมันหลับอะไรขนาดนี้เนี่ยเอ๊ะหรือว่ามันซ้อนแผนเราทำเป็นแกล้งหลับให้เราขโมยแล้วก็จะมาจับเราไม่ได้กินหรอกเรายืนเช็คอยู่มันแกล้งหลับได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องลุกขึ้นมา เฮ้ยเขาไม่ลุกแล้วหลับสนิททั้งคู่เลย น้องหลับจริงหรือเปล่าอย่าแกล้งพี่นะ สงสัยจะหลับจริงถ้าน้องหลับจริงพี่ก็เอาจริงแล้วกันเนอะ เฮ้ยเจ๊มันเอาโทรศัพท์เจ๊ไปแล้วมันจะไปแล้วเฮ้ยมันจะวิ่งไปแล้วเฮ้ยใครบอกในเมื่อมันหลับสองคนเนี่ยเราจะเอาเครื่องเดียวก็กระไรอยู่มันหลับสองคนเราก็ต้องเอาสองเครื่องกันเด้ เฮ้ยเจ๊มันจะเอาไปอีกเครื่องแล้วเฮ้ยเจ๊ตื่น โอ้โหมันกินยานอนหลับอะไรมาแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยตื่นแล้ว แล้วสังเกตดูเจ๊ที่ถือหมอนคนนี้นะลักษณะยังงงครับยังอยากนอนต่อยังไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไร อะไรเหรอ มันเอาโทรศัพท์ไปแล้วโทรศัพท์น้องเหรอพี่ยังอยากนอนอยู่เลยพี่ง่วงอ่ะ มันเอาโทรศัพท์พี่ไปด้วย ฮะโทรศัพท์พี่เหรอไม่มั้งฮะจริงเหรอเฮ้ยมันเอาโทรศัพท์ไปเหรอช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมันเอาไปได้ยังไงเนี่ยมันเอาไปตอนไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ยเจ๊ ช้าเหลือเกินง่วงเอาเป็นเอาตายกว่าจะรู้สึกตัวก็สายสิแล้วที่หลังอยู่บ้านนอนให้มันเต็มอิ่มนะเจ๊จะได้ไม่ต้องมางวงเงียให้เขาขโมยโทรศัพท์ไปอย่างนี้อีก มันอ๋ออันเดียวไม่พอแล้วเอามันสองอันเลย ให้โทรศัพท์ฉันเอามา ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
มีขโมยเข้ามา ในออฟฟิศได้ขโมยโทรศัพท์ไป ทั้งสองเครื่อง มารู้อีกทีก็ตามไม่ทันแล้วก็เตือนสติขณะปฏิบัติงานถ้าง่วงก็สลับกันนอน เป็นโอกาสให้ขโมยถือโอกาสมาชิงทรัพย์
เจ๊ถือหมอนคงอยากบอกว่าเอาโทรศัพท์ไป ไม่โกรธเท่าทำให้ตื่น งัวเงียนะ
ขอขอบคุณ ร้อยตำรวจตรีสุดใจสำราญพันธ์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ภาษีเจริญ เรื่องหลับสนิทเลยโดนขโมย